3 ลูกสาวเซอร์ไพรส์วันเกิด เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอวลและอบอุ่นไปด้วยพลังงานแห่งความสุขจริงๆสำหรับครอบครัวของอั๋น ศราวุธ และเจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์ที่ถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศ แต่ก็มักจะมีคอนเทนต์ดีต่อใจมาทำให้แฟนคลับได้ยิ้มตลอดตลอด เช่นเดียวกับโมเมนต์ล่าสุดเมื่อ3ลูกสาวน้องเอวาลีน น้องเอลีนา และน้องเอมิลี่พร้อมใจกันทำเซอร์ไพรส์พิเศษ ด้วยการชวนคุณแม่มาร่วมจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณพ่อสุดที่รัก โดยเจนนิเฟอร์ได้นำเอาคลิปวิดีโอความประทับใจดังกล่าว มาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมเจนนิเฟอร์ซึ่งเผยให้เห็นภาพขณะที่ทั้งสามสาวกำลังร่วมร้องเพลง Happy Birthday พร้อมหน้าพร้อมตาและมอบคำอวยพรของขวัญช่อดอกไม้ ให้กับพ่ออั๋น อีกทั้งงานนี้คุณแม่คนเก่ง ก็ยังระบุแคปชั่นข้อความซึ้งแนบมาด้วย Happy Birthday Daddy, we hope you are blessed with everything your heart desires. The older you get, the wiser you become. May God continue to bless you and our family. We love you. ขณะที่ทางฝากฝั่งเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ รวมถึงแฟนคลับที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมคลิปวิดีโอดังกล่าวต่างก็พูดถึงความน่ารัก น่าเอ็นดู และร่วมใช้พื้นที่ในช่องคอมเมนต์ส่งมอบคำอวยพรดีๆแด่อั๋น ศราวุธอย่างต่อเนื่องเช่นกัน